โอเค สวัสดีค่ะทุกคนมาทานกาแฟ ในยามเช้าทานกาแฟกันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ขนมของคาราวานนี่ค่ะ ถ้าหากบ้านนี้จะเรียกขนมคาราวาน แต่ช่วงนี้ไม่ได้มีคาราวาน ก็นั่งทานขนมกันไปก่อนนะคะ ทานกับกาแฟยามเช้าค่ะ นี่ค่ะ กาแฟยามเช้า กับขนมคาราวานนะคะ อ่ะมานั่งเมาส์คอยคุณสามีมาเดี๋ยวคุณสามีมาแล้วก็จะลง ก็จะพักผ่อน เอาวิดีโอสั้นๆ มาทักทายกันคุยกันในยามเช้ากับขนมคาราวานนะคะ มาทานกาแฟด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมากล่าวคำขอบพระคุณกับทุกท่าน กับทุกพี่น้อง ทั้งหลายที่เข้ามาโหวตในวันเสาร์และ เข้ามาเป็นกำลังใจในทุกๆ ครั้งที่ได้พบและทักทายกัน ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เราก็ยังจะพบกันอยู่ เรื่อยๆเนาะในแต่ละวันก็สมปองจะมีขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง แต่ก็ยังเข้าไปทักทายพี่ๆน้องๆกันอยู่ ยามมีเวลายามไม่ว่างวันนี้ก็เลยมาทักทายพูดคุยกันยามเช้าก่อนไปซื้อของ ตอนนี้ก็ พยายามทำ หาเวลา หากำลังใจไปเรื่อยๆ วิ่งมาวิ่งไปก่อน ทำไปเรื่อยๆเนาะก็จะ คนไทยเราไม่ทิ้งกันพูดง่ายๆ ทักทายกันทุกวัน ในการขึ้นไลฟ์กันในการ เช้ามาเราก็จะพบกันที่หน้าจอแคบๆ แต่ก็กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่กว้างใหญ่ นี่คือสิ่งที่ได้รับจากเพื่อนใน YouTube ค่ะ ด้วยน้ำใจด้วยพลังที่จะสู้กันต่อไป และก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆ มีอะไรก็จะเข้ามาทักทายบอกกล่าวเล่าสิบกันไป เรื่อยๆเนาะ เพราะว่า ในแต่ละวันมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยววันหนึ่ง ในชีวิตของเราก็ทำกันไป แล้วแต่ว่าใครมีงานอะไรก็ทำไป ไม่มีก็มานั่งทักทายพูดคุยกัน สักครู่สักประเดี๋ยวมันก็เป็นน้ำจิตน้ำใจ กันเนาะแบ่งเผื่อแผ่กันไป ตอนนี้ปัจจุบันนี้สิ่งที่ได้ดีที่สุดก็คือโลกออนไลน์เนาะ ขอบคุณ YouTube ที่เปิดโอกาส ให้ทุกชนชั้นได้เข้ามานั่งคุยกัน โดยที่ไม่เลือกชั้นวรรณะเนาะ เข้ามาสามารถเข้ามาคุยกันได้หมด ใครอยากจะไป วัดถึงแม้ไปไม่ถึงวัดก็ยังเข้ามาวัดอยู่ในหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ มีทั้งพระมีทั้ง ทุกอย่างสามารถเข้ามาอยู่ในเครื่อง จอน้อยๆนี่ได้ทักทายได้พูดคุยได้ กล่าวขานได้นมัสการได้ เผื่อแผ่ให้กันและกัน เช้าขึ้นมาก็มีและธรรมะของพุทธภิกขุของ My Love และเปิดฟังก็ดีมากๆค่ะดีมากๆเมื่อก่อนสมปองก็ฟังประจำฟังทั้งกลางวันทั้งกลางคืนตลอดเนาะแต่ตอนนี้มีงาน YouTube เพิ่มขึ้นมาก็ ฟัง เช้ามาก็ขอฟังธรรมะสักหน่อยได้รับน้ำมนต์น้ำพร จากพุทธภิกขุจากพระพุทธศาสนาของเราเนาะ แล้วก็ทักทายกันไปในแต่ละบ้านเยี่ยมเยียน กันไปมีงานก็ทำไปในแต่ละงานมีงานอะไรก็ว่าไป ของสมปองก็เดี๋ยวอีกพักหนึ่งก็ จะไป ซื้อของที่ซูเปอร์อูกับเพื่อน นะคุณสามีมาแล้วเสียงเดินมาแล้วจ้ะ โอเคแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยววันหนึ่งแป๊บหนึ่งโบนัสพิซี่คุณสามีมาแล้วค่ะ นี่จ้ะกาแฟของเขากับขนมคาราวานเชอรี่สเปนก็มองฟอร์อีซิสเปนก็มองฟอร์
Fasnachtskirchla.
ฟอสนอกเกียสลาฟอสนอกเกียสลาพูดยากมากเลยอีซี่ฟองเซอูอัสซัด
Skirla. Shangala oder Shangala.
ชังกะลาเกียเกียชังกะลา
Shangala.
ชังกะลาแบบคาราวานนะ
Shangala.
อ๋อเหมือนกับขาเขาบอกเหมือนกับน่องขนมน่องอ่ะชังกะลา ชังกะลาภาษาของอาซาดนะอาซาดใช่ไหมเชอรี่อาซาด อันนี้เขาพูดภาษาของอาซาดอาซาดของ ฝรั่งเศส ก็คือเป็นดินแดนของที่สงคราม โลกที่เขามีฝั่งนี้จะมีเยอรมัน กับรัสเซีย แล้วเขาก็จุดนี้จะเป็นจุดที่อะไรสงครามโลกของเขาเนาะแล้วเขาก็มาแบ่งแยกกันแล้วก็มาคืนเมืองให้กันตรงนี้ก็เลยได้เป็นของฝรั่งเศสแต่ผู้คนที่เขาอยู่ณตรงนี้เขาจะพูดได้ภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสและภาษากลางของเขาก็คืออาซาด อาซาด ก็ สมปอง ไม่เป็นอะแต่ว่าถ้าพูดตามเขาได้แต่จะให้พูดอะไม่ได้ฟังก็ไม่รู้เรื่องภาษาอาซาดยากมากเลยค่ะ ก็เหมือนภาษาบ้านเราที่เขาเรียกว่าสวยเนาะภาษาสวยเราจะพูดตามเขาไม่ได้เลยที่นี่ก็คือจะเป็นอาซาดเลยค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวพักก่อนแค่นี้เนาะเดี๋ยวขอ ทานอาหารเช้ากันก่อนกับคุณสามีโบนัสพิซซี่เชอรี่ ขอบคุณนะคะทุกท่านโอเคคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ